คุณผู้ชมมาดูกันต่อค่ะเมื่อวานนะคะในแวดวงเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยค่ะเขามีงานใหญ่ค่ะจัดงานเก๋ๆนำทีมโดยพี่โจ้
อืม
โจอี้บอยพี่ชายของเราเนี่ยค่ะชื่องานเลิศมากรัตนโกเซิร์ฟใส่ชุดไทยใส่ส
ค่ะ เป็นไง
เฮ้ยเก๋อ่
เก็ตคุณผู้ชม ดูสิ
เออใส่
ะ
คะนี่
ชุดไทยไถสเก็ตกันไป้เลยอืม
โอ นะคะเขาเรียกว่าชวนพลพรรคคนรักเซิร์ฟสเก็ตมากันหมดเลยค่ะดาราก็มานะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นวีเจจ๋าคุณเคนวงซิลน้ำชาชีรณัฐค่ะดีเจต้นหอมก็มา
โอ้เลิศเลิศเลิศ
ลูกพี่พีททองเจือนะคะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มากันหมดน่ารักมากนะคะมาสร้าง
อืม
แล้วดูเขาแต่งตัวสิน่า
สีสันเนี่ยแหละค่ะ
นี่มันงานครอบครัว
รักเนาะ
โอ้
หรือเปล่าเนี่ยลูกเด็กเล็กแดงมาเลย
คือพี่โจ้เนี่ยแกคร่ำหวอดในวงการเซิร์ฟสเก็ตนะคะมา 20 ปีแล้วนะคะนางบอกว่าที่จัดงานมาเนี่ยนะคะเพื่อว่าตอบโจทย์เซิร์ฟสเก็ตที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
และที่เลือกใส่ชุดไทยนะคะเพราะว่าเป็นชุดประจำชาติซึ่งพี่โจ้เวลาแกร้องเพลงก็แกก็ชอบใส่ชุดไทยไง
ค่ะ ใช่ใช
นะคะโดยเส้นทางที่เลือกก็จะเป็นการเล่นเซิร์ฟสเก็ตรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะคะระยะทางกว่า
่
4 กิโลเมตรค่ะซึ่งเป็นเส้นทางแห่งประวัติศาสตร์ของไทยด้วยค่ะส่วนเรื่องประเด็นเรื่องราคาเนี่ยราคาหลายคนบอกพี่โจ้ขาเอาพูดตรงๆตอนนี้เซิร์ฟสเก็ตราคาแพง
อืม เออ
แพงจริงไม่
มาก
แตะไม่ไหวแล้ว
กล้าซื้ออ่ะ
บอร์ดอันนึงก็แพงแบบว่าโอ้โหซื้อไม่ไหวจริงๆนะคะพี่โจ้บอกว่าไอ้อันที่แพงก็มีแพงจริงนะเพราะว่ามันหายากค่ะส่วนเรื่องที่มีคนเขาขายเนี่ยตั้งใจอัพราคาเขาบอกว่าอยู่กลไกทางการตลาดก็แล้วแต่นะคะสักพักถ้าขึ้นราคาไปไม่มีคนซื้อเขาก็ขายได้แค่นั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนเนี้ย อืม ค่ะ อืม อาค่ะ เออก็จริงนะ
ไปฟังประเด็นนี้กับพี่โจ้สุดหล่อกันเลยค่ะ
แต่ที่สูงมากๆที่เราเคยได้ยินมันเป็นเรื่องของ ผมใช้คำว่านักโลกของนักสะสม มันจะมีสเก็ตบอร์ดบางรุ่นที่เขารู้กันว่ามันเลิกผลิตแล้วนะครับที่ราคาทะลุกันไปถึง 5-6 หมื่นบาท ซื้อถูกๆได้ไม่จำเป็นสเก็ตบอร์ดเล่นเหมือนกันได้ทุกตัว วงการสเก็ต เราขิงเราอวดกันด้วยท่านะครับไม่ใช่ราคาสเก็ตบอร์ดในสมัยพี่คือของใครดูใหม่ดูแพงจะโดนโหเอา เราไม่ซื้อมันก็ไม่ขายแค่นั้นเองมันง่ายมาก และอีกเดือน 2 เดือนของที่เป็นราคาถูกต้องก็จะเข้ามาตามตัวแทนจำหน่ายนะครับ
ค่ะพี่โจก็หล่อเหมือนเดิมนะคะส่วนประเด็นดราม่านะคะที่บอกว่าโอ้งานคนเยอะจังไม่ใส่หน้ากากค่ะล่าสุดนะคะเมื่อสักครู่พี่โจ้
อืม ค่ะ
โจอี้บอยนะคะก็ได้โพสต์ขอโทษแล้วนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นแหละค่ะแต่ว่าเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะคะเวลาใส่หน้ากากหรือ
อืม
face shield มันไม่สะดวกอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะมันเหมือนเป็นการออกกำลังกายเวลาเล่นแบบนี้ระบบหายใจมันทำงานลำบาก
ใช่ ค่ะ
เจอ
นะคะพี่โจก็ฝากขอโทษมาด้วยนะคะ
อันนี้เข้าใจนะ คุณ